สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับอุปกรณ์ Timemore นะครับ เป็นตาชั่ง Timemore Black Mirror Basic Plus ตัวนี้ครับ เป็นตาชั่ง ที่ผมใช้ซื้อมาใช้สำหรับทำกาแฟครับ ราคาไม่แพงครับ ได้มาไม่ถึง1,000 บาท จาก Shopee ครับ ในกล่อง มีก็ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ครับ คู่มือ1ฉบับ ใบเซอร์ แล้วก็ สายชาร์จเป็น USB Type A to Type C ครับ มาดูตรงตัวเครื่องกันบ้าง ตัวเครื่องนี้ก็จะมีแผ่นยางรองเอาไว้ให้นะครับ ก็เวลา ทำกาแฟ อะไรที่มันมีความร้อนมันอาจจะ เกิดรอยบน เนี่ยครับตัวตาชั่งได้ก็เลย มียางรองมาให้แบบนี้ มาดูรอบเครื่องนะ ด้านใต้ก็ มีปุ่มยาง4ปุ่ม เป็นฐานไม่ให้มันขยับเนาะ ฝั่งนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิด นี่ แล้วก็มีพอร์ตชาร์จเป็น USB Type C อยู่ฝั่งนี้ครับ ต่อกับอะแดปเตอร์มือถือก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนมี ปุ่ม 2 ปุ่ม ปุ่มนี้เอาไว้เปิดปิด และรีเซ็ตน้ำหนัก ส่วนฝั่งนี้เป็นปุ่ม สำหรับ เปลี่ยนฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่มสำหรับควบคุมเกี่ยวกับ การจับเวลาก็จะใช้ปุ่มนี้ มาลองเปิดให้ดูครับ ก็เริ่มจากเปิดปุ่มด้านข้างก่อนเนาะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ในสเปคเขาเขียนไว้ว่า มัน ชั่งได้ประมาณ 2,000 กรัม ประมาณ 2 กิโล เดี๋ยวผมจะลองจิ้มดูนะ ว่า 2 กิโล ไหม หลังจาก 2,000 กรัมแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น F F F ก็คือชั่งต่อไม่ได้แล้ว ไม่สามารถวัดค่าได้แล้ว ถ้าสังเกตเมื่อกี้ฮะ ถ้าเป็น หลักร้อยกรัมจะมีจุดทศนิยม 1 ตำแหน่ง แต่พอเป็น 1,000 กรัมขึ้นไปครับ เนี่ยจุดทศนิยมจะหายไป พวกปุ่มใช้ยังไง เดี๋ยวมาลองดีกว่า ผมชั่ง ที่บดกาแฟ ถ้ากดปุ่มนี้1ครั้ง มันจะเป็นการรีเซ็ตน้ำหนักครับ ลองออก ปุ่มนี้ สำหรับจับเวลาครับ ถ้าผมกดไป1ครั้ง เวลาก็จะเดิน กดอีกครั้ง ก็จะหยุด กดอีกครั้ง ก็จะเดิน แล้วมันยัง สามารถ ให้มัน ตั้งเวลาออโต้ได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะต้องกดอย่างนี้ครับ จะต้องกดปุ่มนี้ลงไป 5 ครั้ง จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ A และวงกลมล้อมรอบเนี่ยขึ้นมา หมายความว่าเป็นการจับเวลาแบบออโต้ ครับ ถ้าเกิดว่าผมกด จับเวลาโดยอยู่ในโหมด auto มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีเวลานับถอยหลัง 3 2 1 แต่เวลายังไม่จับเห็นไหมครับ เวลาจะทำงานก็ต่อเมื่อมีน้ำหนักกดลงไปครับ สาย USB ที่ให้มา เดี๋ยวผมลองแกะดู ความยาวประมาณนึงครับประมาณ เป็นสายประมาณยาว สัก 1 เมตรได้มั้งครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็น Type C ฝั่งหนึ่งเป็น Type A การปรับ การกดแต่ละครั้งนะครับ จะมีเสียง ดังตลอดทุกครั้งนะ เราสามารถปิดได้นะครับ เสียงตัวนี้โดยการ กดปุ่ม ควบคุมเวลาค้างไว้ จะเห็นว่า สัญลักษณ์รูปลำโพงหายไป หลังจากนั้นเราลองกดดูครับ ไม่มีเสียงแล้วครับ กดอะไรก็ไม่มีเสียง ถ้ากดค้างไว้อีกครั้งหนึ่ง ครับ เสียงกลับมา ก็ปุ่มนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ควบคุม เวลา แล้วก็เปลี่ยนโหมด auto หรือโหมด manual แล้วก็ควบคุม ปิดเสียงเปิดเสียง 3 อย่าง ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น reset แล้วก็เปิดเครื่อง ลองมาใช้งานจริงกันดีกว่าครับ จะเริ่มจาก ตวงกาแฟกันเลย นะ วางลงไปกด reset นี้จะใช้ กาแฟ 18 กรัมในการทดลอง ตอบสนองค่อนข้างไวนะครับ ว่าเกิน ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะใช้การจับเวลาแบบออโต้นะครับ ในการทดสอบ ก็ เริ่มจากเมื่อกี้เรา reset เนาะ reset ด้วยปุ่มนี้จนให้มันเป็น00ได้หมด กดปุ่มนี้ครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นมันจะมีเวลานับถอยหลังให้ แต่สังเกตไหมครับมันจะยังไม่มีเวลาขึ้น มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อ เราเริ่มเพิ่มน้ำหนักลงไปครับ เวลาจะเริ่มนับอัตโนมัตินะครับหลังจาก เราเพิ่มน้ำหนักลงไป สมมุตินะครับ สมมุติเราได้ กาแฟที่เราต้องการแล้ว อยากจะจบ ลองยกออกครับ เห็นไหมครับ เวลาที่เรายกวัตถุออกครับ มีการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนัก ทุกอย่างก็จะหยุดครับ จะขึ้นเป็นกระพริบกระพริบแบบนี้ มีอย่างหนึ่งที่ หลังจากใช้มานะประมาณเกือบเดือนละ รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งตรงปุ่ม ควบคุมเวลาเนี่ยนะ บางทีผม ไม่ต้องกดให้โดนนะครับ ก็ดังละ อันนี้ผมไม่ได้สัมผัสเลยนะครับ ลอยอยู่บนอากาศ ไม่รู้ว่าของ ท่านอื่นที่ซื้อไปนี่เป็นแบบนี้บ้างไหมนะ ใครที่มีตัวนี้ใช้ตัวนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับว่า เป็นเหมือนของผมไหม เนี่ยไม่ต้องโดนอะ ก็เหมือนกด สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ วิธีใช้ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะ สำหรับ ตาชั่ง Timemore ขอบคุณที่ชมวิดีโอนะครับ